Bye bye baby bye bye ยังไม่ได้พิมพ์เลย ไหนวะพี่ผู้พิเศษพิมพ์มาใหม่ได้ไหมในแชทอะ คนไทยที่หลอกคนเงินคนในชาติไปให้เขมรเรียกว่าคนไทยใหม่ไม่เหมารวมคนที่โดนหลอกไป เออ มันก็ ถ้าตั้งใจหลอกก็ไม่หรอกเนาะแต่ว่าถ้า โดนหลอกก็น่าสงสาร เท่านั้น อะไรวะพี่มังกุฎขอไทยเป็นไทยได้ปะ ขึ้นล่าสุดว่าขำไรเท่านั้น อ๋อ ของพี่สแตมมาเหรอพี่มงกุฎ พี่อะไรสวัสดีค่ะ พี่ไดมพี่เพชรสวัสดีค่ะ you so cute โอเค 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 nice to meet you ขึ้นมา ไม่ขึ้นอ่ะพี่สแตมอันเนี้ยเพิ่งขึ้นทำไมอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ไม่ วิ ขึ้นไหม พี่มงกุฎก็บอกว่าไม่ขึ้น พี่คอกสวัสดีนะคะ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร พี่ฮูสวัสดีนะคะ ส่งให้ละ ส่งในแชทเหรอพี่สแตม อ่านให้ฟังหน่อย อ่านให้ฟังหน่อย อ่านชื่อยูทอะเหรอ พี่สแตม LUV อช อ่านว่าอะไรอ่ะพี่สแตม รูปอะเหรอ อ่านให้มันฟัง
We're just friends.
ที่พี่พิมพ์ Nice to meet you my love ที่พี่พิมพ์ พี่สแตมหนูเห็นพี่ส่งรูปมา มันคือรูปอะไรอ่ะ อ่านให้มันฟังหน่อย อ่านในรูปอะเหรอพี่สแตมมันขึ้นว่า LVE LUV อาชิ ถูกไหม หนูเห็นแค่เนี้ย หนูเห็นแค่ว่า LUV อาชิ พี่เมลโรสวัสดีนะคะ พี่ฟิตสวัสดีค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขา หรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้โอ้
มันน่าจะแบนพี่สลัดสวัสดีนะคะ
สายเขาจะให้ฉันพูดออกไป
พิมพ์ให้ละ
ก็เธอไม่มีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจก็แต่ว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดูว่า
โอเคค่ะ small
เผื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจตอนนี้
small dick small dick คืออะไรอ่ะพี่สแตม
และมันก็คงต้องยอมก่อนก็แล้วจะให้ฉันทำยัง ไง
small dick หมายถึงใครพี่สแตม
เธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใครให้ฉันไปหาเธอได้ไหม
พี่ตัวเต็งสวัสดีนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอกถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบถ้า เกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยิน
small dick หมายถึงใครพี่สแตม มันหมายถึงใคร พี่หมายถึงใคร
ใจแล้วถามว่ารักทำไมฉันก็ จะตอบเขามากแหละแต่ถามว่าเกลียดทำไมบางทีมันก็ตอบยากแหละก็
พี่สแตมทำอะไรอยู่อ่ะ
มันไม่
วันนี้ได้ร้องเพลงปะ
อะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวัง
หนามันอ๋อ
อะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่
โอ๊ย
ถ้าเธอไม่
หนูคิดว่าหมายถึงว่าเป็นคำบอกเล่า
เราจะ
ว่าแบบว่าพี่ small dick นะ อะไรอย่างงี้
เป็นคำถามที่ยังข้องใจ
เขาอย่างนั้นเฮ้ยตอนนี้เขาเลิกด่าหนูแล้วพี่สแตมเนี่ยเขาพิมพ์มาใหญ่เลยว่า
ฉัน
สวยมาก น่ารักมาก You so beautiful my love อ๋อโอเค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 
ไม่
พี่ลูซิเฟอร์สวัสดีนะคะ
กับเขา
จะบ้า
เธอจะมองฉันบ้างไหม
ชมใหญ่เออ ตอนนี้ชมใหญ่
ถ้า
สวยแหละ
เราไม่จะชัด
ตอนแรกคงแพ้เสียงในหัว Don't try to me
หากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม
โดนด่าเลย พี่แอมดักสวัสดีนะคะ
ไม่ว่าอย่างไง
ขอเพลงพี่บ้องข้าวหลาม อ๋อ ของพี่บ้องข้าวหลาม
รักฉันอย่างนี้
ไม่เชื่อขอภาพประกอบ
อ่ะ
พี่มงกุฎหนูลงแล้วนะ พี่สแตมหนูลงแล้วนะ หนูมาขึ้นใหม่ตอนเที่ยงคืน
ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายคำถามก็ตอบได้นะว่าเป็นฉัน
บ๊ายบายค่ะ หนูลงแล้วหนูปวดขี้ ลิฟต์กูลงแล้วนะ
ตอนนี้มันค้าง
ตอนแรกหนูแบบไอ้เหี้ยสามดาวเดี๋ยวค่อยลงแต่ว่าไม่ไหวแล้วปวดขี้
ว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางทีที่อยู่กับเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราว่าที่จริงก็รู้คำตอบแต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะช่างแม่งไม่อยากจะเล่าแล้วโซดา
พี่นันจีหนูลงแล้วนะหนูปวดขี้ จ้า บ๊ายบายค่ะ พี่โบหนูลงแล้ว
ฉันเมาโทษได้ไม่ต้องเดานะ
ลิฟต์กูลงแล้วนะ พี่สแตมหนูลงแล้วนะ พี่เลิฟหนูลงแล้วนะคะ
ถ้าเธอไม่
บ๊ายบาย
รักกับเขา
ขี้โชว์อะไรล่ะ
ได้รักกันไหม เป็นคำถาม
บายจ้าบ๊ายบายค่ะ